ครับลุงสมานนะครับหมวดสมาน
อ่า อืม
ครับ
ที่นี่ก็ปลูกมะนาว
เกษียณ ครับเกษียณมากี่ปีแล้วครับ
ตอนนี้ก็ออกมา6-7 ปีแล้ว7 ปีแล้ว
อ๋อ อันนี้ที่มะนาวไร้เมล็ดใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นแป้นพิจิตร
ครับครับ
แป้นพิจิตร
ก็เลยมา ทำเศรษฐกิจพอเพียงไว้
แป้นพิจิตร
เป็นพิจิตรนะครับโอ้ดกมากเลย เหตุผลที่ปลูกในบ่อนี้เพื่อในวงเนี้ยครับ
อัน ก็เพื่อบังคับมันให้มันออกนอกฤดู
อ๋อ
บังคับมัน
ครับ
ออกนอกฤดู
ครับเดี๋ยวพาชมหน่อยนะครับเพราะว่าเห็น
อย่างนี้ก็ไร้เม็ดนี่
อ๋ออย่างนี้ไร้เมล็ดนะครับ
ไร้เมล็ด
ที่ให้ผมไปต้นนึงนะโอ้ ครับ
ไม่มีเม็ด
ครับ
อันนี้ก็เป็น มะนาวยักษ์
อ๋อมะนาวยักษ์
ต้นลูกมันเท่ากับส้มโอ
<laughs>
ลูกเท่าส้มโอ
อ๋อลูกกำลังติดใช่ไหมครับ
มันตอนนี้มันวายหมดละธรรมดาลูกจะเท่าส้มโอ
ครับครับ ครับ
แต่ส่วนมากก็จะเป็น แป้นพิจิตรเนี่ยก็แป้นพิจิตร
อ๋อ เป็นพิจิตร แล้วที่เลี้ยงกบยังอยู่ไหม
อยู่
อ๋อ ลุงสมานนี่จะทำ ทางเลี้ยงกบเลี้ยงไก่
อันนี้ก็ส้มโอ
<laughs> อ๋อ
พันธุ์ขาวแตงกวาอะไรเรานี่เนี่ย
เออเพราะส้มโอพันธุ์ขาวแตงกวานะครับ
ปลูกได้ปีเดียวเนี่ย
ปลูกปีเดียวโอ้โห
ในปีเดียวออกลูกแล้วได้กินไป2
เออ
รุ่นแล้ว
ได้กินไปสองรุ่นแล้วนะครับ อันนี้ก็
อันนี้กบ
อันนี้กบนะครับอ๋อคือเลี้ยงไว้กินเอง
เลี้ยงไว้กินเอง
ครับถ้าเหลือก็ขายบ้าง <laughs> เยอะไหมครับเนี่ย
เดี๋ยว ตอนนี้ก็น่าจะเหลือสัก10 กว่าตัวอยู่
อ๋อ อันนี้ปลานะครับ
อันนี้เมื่อก่อนก็ เลี้ยงปลาดุก
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้เลี้ยงแล้วปล่อยทิ้งไว้
ครับ ครับ
ปล่อยทิ้งไว้เลี้ยงปลาดุกเมื่อก่อนปลาดุก
ครับ
อันนี้แป้น
อ๋อ
กำแพงนะแป้นกำแพง
เอ้ามีแป้นกำแพงอีกแล้ว <laughs> อ๋อ
แป้นกำแพงลูกใหญ่มาก นี่ ลูกใหญ่มาก
อันนี้แป้นกำแพงนะครับโอ้โหลูกเบลอเลย
แล้วดก
อื
ดูนะ
ม
ดูความดกของเขา
ครับ ดูความ
แป้นกำแพง
แป้นกำแพง ครับ
แล้วก็มันจะเม็ดมันจะมีน้อยกว่าแป้นพิจิตร
อ๋อ
มีเม็ดเหมือนกันแต่ว่ามีน้อย
ของแป้นกำแพงนี้จะมีเม็ดน้อยกว่าแป้นพิจิตร <laughs> โอ้ดก
ใช่ แป้นกำแพง เนี่ยดูลูกเขาอ่ะ
ครับครับ อืม
ลูกใหญ่มาก
ลูกใหญ่มากครับ
อันนี้ก็ไร้เม็ด
อืม
นี่ก็ไร้เม็ด
สงสัยผมต้องซื้อวงมาเหมือน
ไร้เม็ด
ลุงแล้วนะ
ไร้เม็ด
<laughs> บังคับ โอ้ตัวนี้นะครับก็เหมือนกับเอาน้ำใส่ไว้ใช่ไหม
อันนี้หน้าแล้ง
อ๋อ
หน้าแล้งเราก็ แบบ มันเราไม่ได้วางท่อน้ำหยดเราก็เอาน้ำใส่นี่เจาะรูข้างล่างเล็กๆมันก็จะซึมเข้าไปเอง
เออได้
ขวดโค้กขวดเป๊ปซี่เรานี่แหละ
ครับครับอืม
อันนี้ก็ส้มจี๊ด
อ๋อ ส้มจี๊ด
ปลูกไว้อย่างละต้น นี่น้ำหอมมะพร้าวกับน้ำหอม
อืม อืมมะพร้าวกับน้ำหอม โอ้โฮ
ปลูกไปเรื่อย
ปลูกทุกอย่างที่กิน
มะเขือพวงมะเขือพวงเนี่ยอย่างดก
กินทุกอย่าง ครับมะเขือพวงวันนี้ มะเขือพวงอย่างดกนะครับ มาชมสวนลุงสมานซื้อที่ไว้2งานนะ
ครับ
โอ้โฮแบบ มี
แน่น
กินทั้งปีเลย
แน่นเอียด
<laughs> รู้ไหมว่าลุงนี่เป็น idol ผมเลยนะ
นี่มาฟักลูกตัวใหญ่นี่
<laughs>
<laughs> เออ
โอ้ครับขอบคุณครับ
นี่จะมาแตงอันถั่ว
อ๋อมีการแลกพันธุ์ผักกัน <chuckles>
โอ้ โอเคขอบคุณครับ
แน่เอามาจากกำแพง
จ้าจ้า
<chuckles>
มาจากกำแพง
<chuckles> ลุงสมานก็ให้ พันธุ์ มะละกอไปครับ แลกพันธุ์ผักกัน
อ้าว
ครับ
นี่อันนี้มะนาวคาเวียร์เนี่ย
อ๋อ
เนี่ย โอ้โห ดูลูกวันนี้มะนาวคาเวียร์
มะนาวคาเวียร์ อืมมะนาวคาเวียร์ ลูกมันจะ
ลูกยาวๆเม็ดมัน เพราะว่าเหมือนถ้าลูกมันใหญ่ๆมันจะเม็ดมันเหมือนไข่ปลาคาเวียร์อย่างนั้นน่ะเขาถึงเรียกมะนาวคาเวียร์
อ๋อ อ๋อ ครับมะนาวคาเวียร์
กำลังปอกไปดู
โอ้โฮอันนี้ก็มีระบบน้ำหยดอีก <chuckles>
เนี่ยกระป๋องซันไลต์ของเราใส่น้ำเข้าไปแล้วก็เจาะรูเล็กๆข้างล่าง
เออ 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 ครับๆอืมอืม
หน้าแล้งเอาไว้นะสำหรับหน้าแล้งให้มันซึม
โอ้ทุกต้นนี่ดกน่าดูเลยอืม
เนี่ย นะ ทำน้ำ
อืม
เราไม่ได้วางท่อ
ครับ
เราก็ใช้กระป๋องเอา
ครับๆได้เดี๋ยวผมจะไปทำ <laughs> นี่ได้ไอเดียดีมากเลยครับ อื้อฮือ
ให้น้ำมันซึมถ้าเราลดปืดมันน้ำมันก็บ่าออกข้างๆไปหมด
อืม ถึงว่าดกทุกต้นเลยเนาะ
แน่นอนแน่นอนเมื่อก่อนพริกเยอะ
อืม ครับๆ
บักปักนี่เขาเอาไปไส้ทำไส้ขนมมัน
อ๋อครับ
ขนมเปียน่ะลูกใหญ่ๆน่ะ
อืมครับๆแล้วแปลงนั้นทำอะไรครับเดี๋ยวพาไปชม
แปลงโน้นก็ส่วนมากจะเป็นมะนาว
อ๋
โอ้
อ
มะนาวล้วนๆเหมือนกัน
อื
ส่งเขาดีนะ
ม ไว้ขายหน้าแล้งอะเนาะ <chuckles> อืม
ไม่ขายหน้าแล้ง
ขายดีแล้ว
โอ้โฮเห็ดฟางก็มีเอ๊ยไม่ใช่
เห็ด เห็ดนางฟ้าเราเนี่ยเมื่อก่อนก็เพาะอันนี้มันลงเพาะเห็ด
อ๋อ อ๋อ
แต่ตอนนี้มันวายแล้วไม่ได้เพาะ
เศรษฐกิจ
เลี้ยงไก่ไหมนี่
ครับๆ
นี่ก็ไข่ปลาครับเอ้ยไรเม็ดเหมือนกันเนี่ยส่วนมากไรเม็ดไก่ก็มี
โอ้โฮ ครับๆไร้เมล็ดนี่ลูกเบ้อเร่อเลยเนาะ <chuckles>
อันนี้ก็เลี้ยงไก่
อือ
ก่อนไก่บ้าน
ไก่บ้านน่ะ
ครับ
ที่นี่เขารับซื้อโลเท่าไหร่
โลละ80ครับ
อืม
ทางนู้น90
อ๋ออันนี้ไก่บ้าน
90 100
ไก่บ้าน
โอ้โฮเลี้ยงกบเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ <chuckles> ทำเศรษฐกิจพอเพียง
อืม ใกล้บ้าน อันนี้มันเหลือแค่นี้หมามันกินหมด
ไปบ้าน เออ
<laughs>
เหมือนกันเลย
เมื่อก่อนก็เป็นร้อย
อ๋อ
ถ้าไม่อยู่บ้านกับหมามา
ทำที่ให้มันรอดเข้าได้เองอะนะ
ใช่ ใช่มันรอดเข้าเอง
โอ
ห้มาจะได้รอดไม่ได้รูเล็กๆหน่อย
เออ
โอ
ครับแต่แมวรอดได้ไหม
้
อืม
<laughs> ตั้ง
ได้มันรอดได้
พอเพียง
เออ
พอเพียง
พอเพียงเพียงพอ
เลี้ยงกบ เลี้ยงปลา
มีทุกอย่าง
โอ้
อืม
มีลูกในหลวงรัชกาลที่9อยู่ด้วยนะครับ
อ่า
อ๋อ เวลา
อืม
ว่างๆก็มานั่ง
กงเหล้า
กงเรา
อืม
<laughs> มานั่ง โอ้บรรยากาศดีมากเลยแล้วก็ทำบ้านไว้
นี่ น้ำ
เดี๋ยวพาผมไปดูอีกแปลงหน่อยนะครับ
ได้
โอ้มีการคัดแยกขยะต้นทางเลย <laughs> โอ้สุดยอดเลยครับ
อ่าใช่ใช่ อืมอืม
ขยะเปียกก็เอามานี่ใช่ไหม
อ่า
<laughs> เอามาทำปุ๋ย
อันนี้ขวดก็ขวดเห็นไหมเนี่ย
เอออันนี้จะเป็นไอ้ที่ว่าใส่น้ำใช่ไหม
ใส่น้ำเก็บไว้ใส่น้ำ นี่มะกอเอาไปไหม
เอาครับเอา <laughs> ได้
เอาเนี่ย เอาเนี่ยมาหยิบต้นมะละกอเลยครับ
เอาแม่
เนี่ยพริกก็มี
เออ เดี๋ยว
อันนี้ว่านนางคุ้ม
เป็นยังไงครับบ้านนั่นคง
เขาบอกให้ไม่รู้เขาก็บอกว่านางคุ้มผมเขาให้มาปลูกก็ปลูก
เออ ได้อันนี้ต้น ฟ้าทะลายโจร ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
แต่ก่อนเนี่ยโหหายากมากเลย
เอาไปเยอะๆครับไปหลายๆต้น 4-5 ต้นเอาไปเลยครับ
เออเอาไปสี่หาต้นปลูกไปบ้านผมสักต้นสองต้นก็ได้
อืม
อืม
นั่นก็กิ่งมะนาว เนี่ย
อืม
มะนาว
ครับถ้าใครจะซื้อก็ติดต่อลุงสมานได้เลยเนาะ
มะนาวที่ตอน ขายกิ่งละ50 บาท
ขายกิ่งละ50 บาท อืม
นี่ก็ลง
บอกเบอร์โทรได้ไหมหรือ
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง <laughs> เออมีไม่เยอะนะครับได้
เพราะตอนนี้มันมีไม่เยอะ เพราะไม่ได้ตอนไว้
ไม่ได้ตอนไว้นะครับเออแต่ถ้าใครอยากจะชมสวนหรืออยากจะมาซื้อก็แวะมาได้
มีน้อย
<laughs> เล็กๆน้อยๆเนาะ
ถั่วก็วายแล้ว
เออ
ปลูกแค่พอกิน
ปลูกแค่พอกินพอใช้
อย่างมะเขืออย่างเงี้ยมะเขือขาว
อืม
ถั่วพูอย่างเงี้ย
โอ้โห
ถั่วฝักยาวอย่างเงี้ย
ครับที่ผมซื้อที่สองงานเนี่ยก็เพราะลุงสมานนี่แหละครับ
เนี่ย
<laughs>
อันนี้ก็ผักหวานบ้านนะอันเนี้ย
เอออันนี้ต้นอะไรครับ เออนี่
ผักหวานบ้าน
ผักหวานบ้านแล้วนี่แหละครับผมเห็นขึ้นในที่ผมอยู่อ่ะ
อันนี้ บางคนเขาก็เรียกมะตูมแต่บางคนเขาก็บอกว่า
เออ
ดีนะ
สะเดามาเลย
สะเดามาเลย
ครับ
โอ้ทนครับผมปลูกไว้
ใช่
ขึ้นอยู่ที่อยู่ที่ลุงให้ไปฮะ
อืม
ที่ไออย่างอื่นตายเกือบหมด
เนี่ย
อันนี้เกิดครับ
นี่มะละกอก็ปลูกไว้เมื่อวานเนี่ยไหมเนี่ยที่ว่าเนี่ยไหมเนี่ย
อ๋อ
นู่น
ครับ
เป็นแถวนู่น
ครับเป็นแถว
นี่
ลูกเท่าหมวกกันน็อก <laughs> ครับ
<laughs> ทีนี้ก็จะอมพอ
ครับครับ
อยู่พอกิน
ครับ ประเภทว่าค่าใช้จ่ายด้วยไม่ได้
อ๋อเรื่องผักนี่ไม่ต้องฮะไม่ต้องซื้อหา
<laughs> ครับ เออมีแต่หมูแต่ เนื้ออย่างเดียว <laughs> ที่ต้องซื้อ
ใช่ หน่อไม้ ไผ่ตรง
อ๋อไผ่ตรง
ก็มีไผ่หวานก็มี
อ๋อเดี๋ยวเดินไปทางนู้นหน่อยนะ
โอเค
ได้ ได้ได้
เดี๋ยวไปเลยมีไผ่ตรง
อันนี้กล้วยไข่หรือกล้วยน้ำว้า
อันนี้กล้วยน้ำว้าครับกล้วยน้ำว้า
อ๋อกล้วยน้ำว้านะครับ ไม่เอากล้วยไข่มาปลูกบ้างครับ
ไม่ได้ลองเอามาปลูกอันนี้ก็มะพร้าว
จะ
กะทิ
อ๋อ
มะพร้าวกะทิ
มะพร้าวกะทินะครับ
เนี่ยมะพร้าวกะทิ
อืม ครับ อือหือ
นี่ก็กระท้อน
กระท้อนนะครับ โอ้ได้ไอเดียไปปลูกเยอะเลยผม
กระท้อนอันนี้มัน5 นาที
อ๋อ
ไม่ใช่มันสำปะหลังนะครับมัน5 นาที
เออ มัน5 นาที
ขุดหัวไปนึ่งไปทำ
อืม
ของหวาน
ครับครับอืม
นี่แก้วขมิ้น
แก้วขมิ้นเออบ้านผมก็มี
นี่อันนี้ไผ่ก็เราก็ ไผ่หวานเรานี่แหละหน่อกำลังออกเลยตอนนี้เนี่ย
<laughs> อืม อืม
เนี่ยเราได้ใช้ลำด้วยเนี่ย
โอ้ผมว่าที่ผมมาซื้อไว้น่าจะใช่แล้วนะที่เขาบอกว่าไผ่หวานอ่ะ
ใช่
ที่ลุงเห็นไหมครับ ที่ปลูก
ใช่ใช่เห็นอยู่
เออ เขาบอกว่าไผ่หวานเอาไปปลูกสักต้นเนี่ยผมก็เลยซื้อมา
เนี่ยไอเราก็ปลูก ทิ้งไว้ได้ใช้ลำด้วย
เออ
หน่อกำลังพุ่งแล้วตอนนี้เยอะเนี่ยหน่อ
ครับครับ
กำลังออก
อืม สวยงามมากเลยครับ อือหือคือไม่ต้องไป ตลาดผักเนี่ยเออ
เราจะดองทำหน่อไม้ดองไว้ ก็ได้
ครับครับ
อันนี้ไผ่กิมจู
อ๋อ
นี่
กิมจูนะครับไผ่กิมจู
ต้นนี้ นี่ไผ่ตรง
ไผ่ตรง
นี่ไผ่ตรง
<laughs> ครับ
หน่อกำลังทิ้ง1 2 3 4 5 6 7หน่อน่ะกำลังออกเลยเนี่ยไผ่ตรง
อ๋อ ครับ ไผ่ตรงเนาะ
นี่
เนี่ย
ดูหน่อมันนี่
หน่อกำลัง
นี่หน่อกำลังออกเลยเนี่ย
อืม
เนี่ยเห็นไหม
ครับผม
หน่อทั้งนั้นเลยโน่นโผล่โน่นอีกแล้ว
เออ
กำลังออก
ครับครับ
ไผ่ตรง
อือหือ
ปลูกทุกอย่าง
ปลูกทุกอย่าง
น้อย นาก็ปลูกเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ สุดยอดเลยครับ เออ ต้นแบบผมเลยไอดอลแปลว่าต้นแบบในการทำเศรษฐกิจพอเพียง
ใบเตยยังมีเลยไหมเนี่ย
เดี๋ยวผม ครับครับเดี๋ยวผมจะลงมือจริงๆจังละ
ใบเตย
อันนี้เกาลัด
เกาลัด
เกาลัดที่เขาขายกันนะครับ
โอ้ต้นเกาลัด
ต้นเกาลัด
โอ้มันปลูกได้เหรอครับ
ปลูกได้
อืม
เนี่ยตอนมาเนี่ย
อืม ตอนกิ่งมาต้นเกาลัดอะแพงนะเนี่ย ครับ
นี่ต้นอะไรนี่
นั่นแหละไอ้มะตูมนั่นแหละ
อืม
มะตูมหรือเขาเรียกว่าไอ้สะเดามาเลยเนี่ย
โอ้นี่นะไอ้ต้นที่ว่าตัดทิ่มโอ้
ไม่ได้ตัดทิ้งมีอยู่ต้นเล็กนี่แหละก็เอาไปจากลุงนี่แหละ
กินกับลาบก็อะไร
โอ
บางค้นก็ชอบ
นี่
อืม
รับไปต้นนี้
เอาเหรอ
นี่
ดอกมันจั่งซี้น่ะ
นั่นไง ดอกคือกันยังอยู่นั่นทั้งที่ถือไม้นั่นยังอยู่
เตี๋ยอืม
ต้นมันแต่ว่าเดี๋ยวมันกระโปรงขึ้นอีก
อืม
ผมเอาทิ้งโอ้ต้นน้ำมันอยู่แบบนี้
โอ้
เม็ดมันเป็นอย่างนี้มะนาว
อืม
โอ้เม็ด
คาเวียร์
โอ
อ๋อมะนาว้คาเวียร์อืม
โอ้มันเป็นอย่างนี้
มันจะเปรี้ยวๆหน่อยแล้วอืม
มันหอมนะนี่
มะนาว
ครับ
ยอดมันหอมนี่
คาเวียร์
มะนาวคาเวียร์
ใบมันหอม
อืม
มันต้นนี้
ไม่เป็นอย่างก่อน
เห็นไหมข่าตะไคร้เห็นไหมข่า
นี่จะไปจับกิน
ต้นมะตูมมาเลย
ครับ
ด้วยเพราะว่าจะไปว่าจะเอา
นี่มอน
มอน
มันเบอรี่มอน เอา
มอนเขาเรียกว่ามันเบอรี่อะ
เขาอะไรเขามันเบอรี่หรืออะไรนะมอนต้นมันเราก็
เออ
ต้นมัน
เรียกต้นมอนอย่างเดียว
อ๋อ
เอาใบไปต้ม จิบเป็นน้ำชาไอ้
อ๋อ
บำรุงสายตา
นะ
เอออย่างนี้พริกพันธุ์อะไรครับ
ในร่างสิ
พริกอันนี้ล้างจืดอันนี้อันพริกขี้หนู
อืม
เขาก็เรียกพริกป๊อปป๊อปมันเลยนะพริกป๊อปพริกป๊อปเนี่ย
อ๋อ อ๋อเห็นก็ เอาไปกินกับลาบอะไรนะ อืม
นี่ตะลิงปิง
ตะลิมปิงโอ้โห ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก
อันนี้นะครับเนี่ย เขาเรียกว่า
อย่างบ้าน
ดีปี
ดีปี
นี่คือบ้านนี่ก็มี
เออ
ดีปี
นี่ปี
ใส่แบบ
ที่ไทย
พวก
มา
อะไรนะ
นี่ปี
แกงเหรอครับ
แกะผัดเผ็ดผัดอะไรอ่ะของ
ผัดเผ็ด อืม
ผัดเผ็ด
ครับครับ
สารพัดกบกับโขกใส่พริกแกงได้สบาย
อ๋อดีต้นดีปลี
นั่นต้นนี้ก็ไปหาตัด
ขอบคุณ
เอาไปกี่ต้นแล้ว
เอาไปกี่ต้นแล้วครับ
พอแล้ว
เอาอีกเนี่ย
มาต้นเดียวพอ
นี่มันผมบอกว่ามันยังไม่โตเฉยๆหรอกผมก็เลยไม่อยากนั่น
<chuckles> เออ เออ ขอบคุณ
ดีปี
ขอบคุณ ลุงสมานมากเลยครับ
ครับผมครับผมไม่เป็นไรครับ
ครับ ครับเดี๋ยวจะมาขโมยวิชาเรื่อยๆ
<laughs>
<laughs> ขอบคุณครับ
ปลูกครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ